การที่มีนมน้อยในช่วง หนึ่งถึงสาม วันแรกเป็นเรื่องของการปรับตัวของแม่และลูกอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลไม่ต้องรีบให้นมผง เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะจะคิดว่าตัวเองไม่มีนมให้ลูกลูกจำเป็นต้องกินนมตั้งแต่วันแรกเลยก็พยายามเอานมให้น้องกินเพราะน้องไม่มีอาหาร ก็อาจจะด้วยหลายๆอย่างถ้าน้องไม่กินน้องจะไม่ถ่ายพอน้องไม่ถ่ายน้องก็จะตัวเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะปกติแล้วเนี่ย ตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่ในท้องแม่เนี่ยเก้าเดือนก็อย่างที่บอกคือเขาได้รับสารอาหารจากสายสะดือแม่ทางเดินอาหารเนาะอ่าตั้งแต่ปากจนถึงหลอดลมการกลืนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่เคยได้ได้ใช้แบบเต็มรูปแบบเพราะว่าอาหารที่เขากินคือผ่านสายสะดือผ่านรกอะไรเงี้ย คราวนี้พอเขาเกิดมาเนี่ย การที่เขาจะต้องกลืนน้ำลายตัวเองร้องไห้กลืนน้ำลายดูดนมแม่ที่ไม่ค่อยมีนมเนี่ยมันเป็นการฝึกกลืนแบบไม่ให้สำลักมันเป็นกลไกธรรมชาติมากๆพอเขากลืนเองได้แล้วเขาจะพยายามดูดนมแล้วก็กินนมได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่มีนมน้อยในช่วง หนึ่งถึงสาม วันแรกเป็นเรื่องของการปรับตัวของแม่และลูกไม่ต้องกังวลไม่ต้องรีบให้นมผงให้เรียนรู้ว่าเขากำลังปรับเรื่องระบบการกินระบบทางเดินอาหารพอเขากินเขากลืนก็กระเพาะทำงานระบบลำไส้ขยับก็จะเกิดการถ่ายเอง